เอาละครับทุกคนในวันนี้พวกเราจะมาล่าท้าผีกัน
ยายล่าท้าผีเลยเหรอเฮ้ยฉันกลัวผีนี่นะกลับล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิเอ็นเจ
อะไรเรา
เฮ้ยในวันนี้พวกเรามาอยู่กันครบหน้าทั้งทีนานๆทีมาล่าท้าผีกันเถอะ
เฮ้ยแล้วทำไมนายจะต้องทำตัวเป็นเด็กวัยรุ่นอเมริกาล่าท้าผีด้วยเราทั้งๆที่นายก็รู้ว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านร้างแท้ๆอ่ะ
เฮ้ยก็อย่างที่เธอว่าแหละนะเอ็นเจเอาล่ะครับทุกคนในวันนี้พวกเรามาอยู่ในหมู่บ้านที่เขาว่ากันว่ามีผีสุดเฮี้ยน
เอ้ยเอ้ยกลัวกลัว
และวันนี้พวกเราจะมาล่าท้าผีกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันกลัวผี
เฮ้ยชิกกี้เพื่อนทำไมนายต้องเอาฉันมาด้วยเนี่ยเฮ้ทำไมนายถามอย่างนั้นล่ะเจ๋งนายกลัวอย่างนั้นเหรอ
โถโถโถเจ๋งเลยกลัวผีอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยฉันไม่ได้กลัวซะหน่อยนะชิวๆใช่ไหมหัวหน้าห้อง
อ๋อใช่มั้งคะคุณเอ็นเจว่ายังไงฉันก็ว่าแบบนั้นล่ะค่ะ
ฮ่าฮ่าแจ๋วเลยเห็นแม่คุณหัวหน้ากับฉันเนี่ยเข้าขากันสุดๆไปเลยอ่ะ
โอ้ยแสดงว่าพวกเธอไม่มีใครกลัวกันเลยใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ฉันละหนึ่งฉันนะกลัวสุดๆไปเลย
เฮ้ยชิกกี้เพื่อนแต่ฉันไม่กลัวนะโอ้ยถ้างั้นก็แจ๋วเลยเจ้าเจ๋งนายไปกับฉันห้ามหนีกลับบ้านก่อนล่ะเข้าใจไหมโอ้ยได้เลยได้เลยเฮ้ยเสียงนายสั่นๆนะเปล่าซะหน่อย
ฮ่าฮ่าแถวบ้านฉันเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโคตรกลัวเลยล่ะเง
เฮ้ยสั่นตรงไหนไม่ได้สั่นซะหน่อย
แม่ลูกคอเยอะขนาดนี้ยังบอกไม่กลัวอีก
ช่วงนี้ฉันฝึกร้องเพลงลูกทุ่งอยู่นะ
เออเลยเชื่อก็ได้อ่ะ
เฮ้ยพวกเธอเลิกตีกันได้แล้วเอาเป็นว่าพวกเรารีบไปกันดีกว่า
ฉันเห็นด้วย
เอาล่ะในระหว่างที่เรากำลังเดินเข้าหมู่บ้านกันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้ให้ฟังโอเคไหม
โอเคจัดมาเลย
เรื่องราวของหมู่บ้านเนี่ยนะมีอยู่ว่าในตอนที่หมู่บ้านกำลังก่อสร้างอยู่น่ะมีคนตายในระหว่างก่อสร้างไงล่ะ
ฮะแต่จะถามจริง
ใช่แล้วแหละไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวันหนึ่งคนงานก่อสร้างทั้ง10คนอยู่ดีๆก็ตายพร้อมกันหมดเลย
ไอ้บ้านะ
แล้วเขาว่ากันว่านะศพของทั้ง10คนนั้นน่ะสุดท้ายแล้วถูกฝังอยู่ใต้พื้นที่เรายืนอยู่นี่แหละเอ็นเจพื้นซีเมนต์
อ๋อ ซีเมนเอ้ยฮ่าฮ่าใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันขอขี่คอทีคุณหัวหน้าชิคกี้อุ้มฉันทีฉันไม่อยากเหยียบศพนะฮ่าฮ่า
คุณเอ็นเจคะใจเย็นๆสิคะมันไม่มีหรอกค่ะเรื่องแบบนั้นน่ะยังไงเรื่องทั้งหมดเนี้ยก็เป็นแค่เรื่องแต่งเท่านั้นหรอกค่ะ
จริงด้วยหัวหน้านี่ช่วยได้เยอะจริงๆ
โอ้ยเอ็นเจเธอเนี่ยขี้ขลาดชะมัดเลยอะ
โอ้ยมัวแต่ว่าคนอื่นตัวเองเสียงสั่นพระเจ้าเข้าขนาดนั้นแท้ๆ
เฮ้ยจะว่าไปตัวนายแข็งโป๊กเลยนะอย่าบอกนะว่านายกลัวอยู่นะเฮ้ยเปล่านะฉันไม่ได้กลัว
แม่โกหกชัดๆเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้ชิกกี้ว่าแต่ไอ้ตรงนั้นมันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ
ตรงนี้เหรออ๋อนี่แหละเอ็นเจเอาแหละทุกคนตอนนี้เรามาถึงเรื่องเล่าเรื่องแรกของหมู่บ้านนี้กันแล้วเฮ้ยเรื่องผีอย่างนั้นเหรอผีมาแล้วเหรอเฮ้ยไหนอะผี
ฮะ ยังไม่มาไฟโอ้โหนายนี่เลิกตื่นตระหนกสักทีได้ไหมเนี่ยไอคนที่บอกไม่กลัวเนี่ยดูร้อนๆสุดๆเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันไม่ได้กลัวนะโว้ยฉันแค่ตื่นเต้นเฉยๆฮ่าฮ่า
เอ ให้มันรู้ไปถ้าผีมันจะสิงก็สิงนายก่อนนั่นแหละเจ๊ง
เฮ้ยทั้งสองคนตีกันอีกแล้วพอแล้วพอแล้วเอาเป็นว่านี่คือเรื่องผีเรื่องแรกของวันนี้จุดนี้ที่ทุกคนเห็นกันอยู่เนี่ยเคยมีคนตาย
ว่าไงนะโหยเฮ้ยไม่อยากอยู่ไกลขอหลบหลังหน่อยคุณหัวหน้าโหย
สามแยกนี้เขาเรียกว่าสามแยกโค้งนรกว่ากันว่าหมู่บ้านเนี่ยเคยมีนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์เคยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้
แล้วไงต่อ
วันหนึ่งเขาได้ขับมอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านเขาแต่ด้วยความเคยชินกับการแข่งรถเขาจึงได้บิดมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูงมากๆจนมาถึงแยกนี้
แล้วยังไงต่อ
ด้วยความที่เขาขับมาด้วยความเร็วสูงมากๆมอเตอร์ไซค์ของเขาแหกโค้ง
ยายไม่นะ
พุ่งชนเสาไฟฟ้าที่อยู่ตรงนั้นเต็มๆ
อ๋ออยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
ทำให้รถเกิดพลิกคว่ำและตายคาที่ตรงนี้เลย
โอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าอยู่ตรงนั้นไม่ไหวแล้วอ่ะใครไหวไปก่อนเลยฉันบายละเฮ้ย
และนี่แหละคือเรื่องผีเรื่องแรกที่เราจะมาพิสูจน์กันในวันนี้
คุณเอ็นเจคะไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นแค่การตลาดเพื่อเรียกคนเข้ามาในหมู่บ้านนี้เท่านั้นล่ะค่ะ
มันจะเป็นอย่างที่หัวหน้าห้องพูดจริงหรือเปล่าลองดูดีๆสิคราบเลือดอะยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
ยายมีเลือดจริงด้วยอ่ะฮ่าฮ่า
นั่นเนอะสีทาบ้านต่างหากเหรอคะสีทาบ้านแน่นอนค่ะคุณเอ็นเจไม่ต้องกลัวนะคะ
ก็ยังชั่วช่วยได้เยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะว่าเป็นสีมันก็จะเร็วไปหัวหน้าห้องยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะด้วยความเร็วที่ชายคนนั้นได้ตายไปเขาว่ากันว่าจนถึงทุกวันเนี่ยเขายังไม่รู้ตัวเลยว่าเขาตายแล้ว
เฮ้ยงั้นก็หมายความว่า
ใช่แล้วล่ะ
ผียังอยู่
ใช่แล้วทุกๆกลางดึกชาวบ้านจะได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านไปผ่านมาตรงแยกนี้ด้วยความเร็วสูง
ยายฮ่าฮ่ากลัวไม่ไหวแล้วอ่ะเอ้
เรียกได้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ผีสิง
ยหมอสายผีสิงโอ้ยน่ากลัวเกินไม่ไหวแล้วขี้จะแตก
เอาแหละเรามารอพิสูจน์กันดีกว่าทุกคนว่าคืนนี้จะมีมอเตอร์ไซค์ผีสิงขับผ่านหรือเปล่า
เอาเป็นว่าจะขออยู่ข้างหลังนายกันแล้วกันนะถ้านายโดนผีหลอกฉันจะได้ไม่โดนด้วยยังไงเล่า
ให้ตายเถอะทุกคนเนี่ยเชื่อแต่เรื่องพวกนี้ไปได้ยังไงกันล่ะคะงมงายที่สุดเลยอ่ะฉันขอยืนยันนะคะเรื่องพวกนั้นน่ะไม่มีหรอกค่ะ
เฮ้ย หัวหน้าห้องนี่มีสติและพึ่งพาได้จริงๆเลยแฮะดีจริงๆเลย
เอ้ยก็นั่นนะสิทำไมได้หัวหน้าห้องแล้วก็ฉันหนีกลับบ้านไปนานแล้ว
เฮ้ยพวกเธอเนี่ยนะได้หัวหน้าห้องช่วยไว้เท่านั้นแหละถ้าไม่มีหัวหน้าห้องที่มีสติเนี่ยพวกเธอต้องวิ่งหนีกลับบ้านไปนานแล้วแน่เลยอะดูท่าทางพวกเธอกลัวกันมากเลยนะ
อ้าวก็แงอยู่แล้วสิชิกกี้
เอ๊ะเดี๋ยวนะทุกคนได้ยินเสียงนั่นหรือเปล่าเหมือนได้ยินเสียงเหมือนเครื่องยนต์อะไรสักอย่าง
ฮะ ไหนไม่ได้ยินฉันหูหนวกฉันหลับตาอยู่ฉันมองไม่เห็นด้วย
เดี๋ยวนะ
เสียงอะไรงั้นเหรอคะไม่เห็นจะได้ยินเลยอะค่ะคุณชิกกี้
โอ้ยจะไม่ได้ยินได้ยังไงอะนั่นมัน
อย่าทักฉัน
พวกเธอก็เห็นใช่ไหมนั่นมัน
ไม่รู้ฉันหลับตาอยู่ฉันมองไม่เห็นไม่รู้
พวกเธอสองคนเห็นใช่ไหม
ก็ไม่นะคะ
เฮ้ยไม่เห็นก็แย่แล้วพาหันไปดูสิตอนเนี้ย
เอ้ยไม่รู้ไม่เห็นเอ้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็น
ผีหลอก เฮ้ยเฮ้ยเอ็นเจดูสิเอ็นเจนั่น ผีมอเตอร์ไซค์
ไม่รู้ฉันไม่เห็นผีอะไรไม่รู้ฉันหลับตาอยู่
เฮ้ยพวกเธอจะหันมามองฉันทำไมล่ะไหนบอกไม่เชื่อยังไงอะ
ไม่เอาไม่อยากมองอ่
เมื่อกี้นี่มันผีชัดๆเลยอะ
นายอาจจะตาฝาดไปก็ได้นะชิกกี้
โอ้โหผีเผลออะไรพูดอย่างนี้ได้ยังไงไอ้หนุ่มไหนมาคุยกันหน่อยเด้ว่าชายสุดหล่อแบบฉันเป็นผีเนี่ยมันเสียมารยาทสุดๆไปเลยนะดูความเท่ของพี่แล้วบอกอีกทีนึงสิว่าพี่เป็นผีหรือเป็นคนนี่เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวนะนั่นมันไม่ใช่ผีนี่นะนั่นมันคน
เฮ้ยก่อนนั้นนะสิฉันบอกแล้วมันไม่มีหรอกผีนะ
เฮ้ยอย่างนี้นี่เองเสียงที่ชาวบ้านได้ยินในทุกๆคืนนั่นก็คือเสียงของเด็กแว้นมาแว้นรถ
บ้าเอ้ยฉันน่ะตกใจเกือบขี้แตกเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครยังชั่ว
โอ้ยฉันเองก็ตกใจฉี่จะลาดแล้วเนี่ย
ส่วนตัวฉันเองก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนี่คะว่าไม่มีแล้วค่ะแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเด็กแว้นมาขับในหมู่บ้านแบบนี้เหมือนกันนะคะ
โธ่เอ้ยที่แท้ก็แค่เด็กแว้นเท่านั้นเอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ยมาโผล่อะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้โหโหโหเคยได้ยินเรื่องเล่าที่ฉันกูขึ้นด้วยเหรอ เป็นไงน่ากลัวไหม
โอ้ยลุงเล่นอะไรของลุงเนี่ยฉันว่าลุงเนี่ยเป็นคนกู่เรื่องแน่เลย
หมอนี่นี่หลอกลวงชะมัดเลย
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงสินะ
ชัวร์ป้าบเลย
เอาเหอะพวกเรารีบไปกันดีกว่าเซ็งชะมัด
เอ้ยเสียเวลาชะมัดเลยอ่ะ
เอาแหละเรามาถึงแล้วมาเร็วมาเร็วทุกคนลงมา
นี่อย่าเบียดสิเจ้าเจ๋งนายเบียดฉันอยู่นะเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเหรอคะคุณชิกกี้
เอาแหละทั้ง3คน
ว่ายังไง
และเนี่ยคือย่านการค้าที่เขาว่ากันว่ามีร้านที่โดนผีสิงอยู่ล่ะ
เฮ้ยผีอีกแล้วเหรอเรื่องราวมันเป็นยังไงอ่ะ
เขาว่ากันว่าที่นี่จะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งฉันคิดว่าน่าจะเป็นร้านที่อยู่มุมสุดตรงนั้นนะ
โอ้ยบรรยากาศได้ซะด้วยสิ
เอาแหละพวกเราไปดูกันดีกว่า
แน่เอาจริงเหรอชิกกี้
ไม่ใช่นะสิ
ฉันไม่อยากไปอ่ะ
เฮ้ยเราอุตส่าห์มาถึงตรงนี้แล้วแล้วเรามาล่าท้าผีกันมาเร็วเอาแหละที่นี่แหละทุกคนดูสิเอ็นเจ
โอ้โหดูยังไงไม่ต้องบอกก็รู้ว่าร้านเนี้ยผีสิงชัดๆ
ร้านค้าหมายเลข213
213เอาไปเล่นหวยดีไหมเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวจะมา
เขาว่ากันว่าแรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยร้านเนี้ยได้เปิดขึ้นมาแต่ไม่มีลูกค้าเลยสักคนเดียวขายไม่ดีสุดๆทำให้เจ้าของร้านนั้นน่ะมีความเครียดสูงมากๆเลย
เฮ้ยแล้วไงต่อ
เคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งจู่ๆก็ได้มีโจรคนหนึ่งเข้ามาปล้นร้านนี้โดยการมาขู่ฆ่าเจ้าของร้าน
ไม่นะแล้วเกิดอะไรต่อ
โจรคนนั้นโมโหมากที่ร้านไม่มีเงินให้สักบาทเดียวจึงได้ทำการควักปืนออกมาและยิงไปที่เจ้าของร้านตายคาที่เลย
โอ้ยผีโดนยิงตายซะด้วย
และด้วยความแค้นของเจ้าของร้าน
เฮ้ยนะ
ในร้านที่ขายของไม่เคยจะออกเลยสุดท้ายแล้ววิญญาณของเจ้าของร้านคนนั้นหลอมรวมกับความแค้นกดเครียดพยาบาทก่อให้เกิดเป็นความอาฆาตทำให้วิญญาณผีของเจ้าของร้านนั้นฝังรากลึกของวิญญาณของตัวเองอยู่ที่ร้านแห่งนี้ยังไงล่ะเอ็นเจ
ฉันไม่อยากเข้าไปแล้วอะชิกกี้ฉันอยากกลับบ้านไปกินนมดูการ์ตูนแล้วอะ
แค่นั้นยังไม่พอในทุกๆคืนน่ะชาวบ้านเขาว่ากันว่าจะมีเสียงครวญครางกรีดร้องออกมาจากร้านร้านนี้ เป็นเสียงวิญญาณของเจ้าของร้าน
โอ้ยน่ากลัวเกิ
เอาแหละทุกคนพวกเราเข้าไปล่าท้าผีกันเถอะ
ไม่ต้องกังวลนะคะคุณเอ็นเจ ไปกันเถอะค่ะ ดูอย่างรอบที่แล้วสิคะ ยังเป็นแค่เด็กแว้นเลยนะคะ ที่นี่ก็เหมือนกันละค่ะ เป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นมาเท่านั้นเอง เป็นการตลาดยังไงล่ะคะ
จริงๆหัวหน้าพูดมาน่ะจริงที่สุดเลยอ่ะฉันไม่กลัวเหรอ
ว่าแต่ฉันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งน่ะ
คำถามอะไรอ่ะ
เจ้าเจ๋งทำไมถึงไปยืนไกลขนาดนั้นอยู่คนเดียวล่ะ
เอาเฮ้ยเจ๋ง <laughs> นายบอกว่านายไม่กลัวผียังไงเล่าแม่ไปยืนสกไกลเลยนะ
เฮ้ยฉันไม่ได้กลัวนะแค่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นฉันจะได้วิ่งก่อนได้ยังไงล่ะเฮ้ย
ก็แบบนั้นแหละชาวบ้านเรียกว่ากลัวไฟ
เฮ้ยนายเนี่ยนะเจ๋งเอาเป็นว่าพวกเรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่าทุกคน
โอเคฉันเห็นด้วยลุยกันเลย
เธอพร้อมไหมเอ็นเจ
ฉันไม่พร้อมชิกกี้นายนำเลยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมฉันต้องนำอีกแล้วล่ะเนี่ยฮะ
เอาก็นายเป็นตัวต้นเรื่องนี่นาก็นำสิ
เฮ้ยเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยเดินเข้าไปพร้อมกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเข้าใจแล้วล่ะนะ
อ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมบอกไป
เฮ้ยอะไรอีกอ่ะ
คราบเลือดที่เจ้าของร้านโดนยิงอ่ะยังอยู่เลยนะเอ็นเจ
อีไอ้ทำไมไงงั้นอ่ะ
นี่ไงดูสิเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโหยเลือดอะไรอะเรืองแสงขนาดนี้อ่ะ
เอาก็ฉันได้ยินมาว่ามันคือคราบเลือดอ่ะ
นายแน่ใจเลย
เฮ้ยช่างเถอะเข้าไปข้างในกันดีกว่า
เฮ้ยมันดูไม่จริงตั้งแต่เลือดเรืองแสงแล้วเนี่ย
แต่ว่านะมาจนถึงตอนเนี้ยยังไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะที่เขาว่าเป็นเสียงวิญญาณของเจ้าของร้านอ่ะ
นั่นสิคะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินฉันได้ยินฉันได้ยินเฮ้ยผีหลอกผีหลอก
เฮ้ยผีมาแล้วผีมาเฮ้ยชัดเลยไอ้มาอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยกลัวผีเฮ้ยอย่ามาเรียกฉันเต็มสองหูเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้นี้ฉันก็ได้ยินเฮ้ยฉันก็ได้ยินเหมือนกัน
ฉันน่ะได้ยินชัดมากเลยนะชัดเหมือนกับว่ามันอยู่ข้างๆหูฉันเลยอ่ะ
นี่ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะคะ ฉันว่าลองฟังดีๆสิคะ เสียงของมันไม่เหมือนเสียงของผีสักหน่อยนี่คะ
เฮ้
อ๋อจริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่รู้หรอกว่ามันคือเสียงอะไรแต่ได้ยินชัดมากเลย
เอ้ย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 
นี่มันเสียงคำรามชัดๆ
ฟังยังไงก็เสียงผีชัดๆเลยอ่ะ
เอาแหละทุกคนพวกเรามาถึงขนาดนี้แล้วเราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันมีผีจริงๆจะสวดมนต์แบบนั้นเดินนำเลยเอ็นเจไปเร็วไปเร็ว
เอ้ยนะโมตัสสะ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 เอ้ยฉันนำเองมาเอ้ยนะโมตัสสะเอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเสียงมาจากแถวนี้แหละเอ็นเจใกล้มากเลย
เอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋า
เฮ้ย
เอ้ยนะโมนะโมตัสสะเอ้ยโอ้จะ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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ็นเจเจออะไรผีเหรอผีใช่ไหม
ยาย
เฮ้ยผีหลอกเฮ้ยชิคกี้ผีอย่างนั้นเหรอ
เปล่าเหมือนเจอคนนอนอยู่ตรงนี้อ่ะนี่ไงหลับตาพิมพ์เลยหลับสบายเหมือนใช้เครื่องนอนตัวโต
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะลุงมันนอนอะไรตรงนี้เนี่ยลุงคือเจ้าของร้านอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยกลน่ารักซะด้วยสรุปมันคือคุณลุงเจ้าของร้านนอนในร้านเหรอ
ชัดเลย แล้วไหนใครบอกว่าโดนยิงตายไงนี่ไงนอนอยู่นี่ไง
เฮ้ยนั่นสินะอย่าบอกนะว่าเป็นเรื่องที่โดนกูขึ้นมาอีกแล้วนะ
โอ้ยนายเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยอ่ะทีหลังต้องไปคัดกรองข้อมูลมามากกว่านี้นะนายทำฉันเสียเวลาชะมัดเลยอ่ะไม่เจอผีสักตัวเลยอ่ะ
โอ้ยนั่นสินะฉันก็นึกว่าโดนผีหลอกแล้วไหนอ่ะไม่เห็นจะมีผีสักตัวเลยอะชิคกี้เฮ้ยฉันก็ไม่รู้นี่นะว่ามันจะเป็นเรื่องโกหกอ่ะไปกันดีกว่า
ฉันบอกแล้วยังไงล่ะคะ ว่ามันเป็นเรื่องที่คนแต่งขึ้นมาทั้งหมดนะคะ
อ๋อฟังหัวหน้าไว้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิฉันยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
เฮ้ยยังมีอีกเหรอฉันง่วงแล้วเนี่ย
ใช่แล้วแหละเรื่องสุดท้ายของวันนี้ฉันรู้สึกว่ามันจริงที่สุดเลย
เอาตามนั้น ก็ได้ก็ได้
เอาแหละมาถึงที่สุดท้ายแล้วทุกคน
เอ้ยแล้วที่นี้คืออะไรอย่างนั้นเหรอ
ที่เนี่ยคือสวนสาธารณะของหมู่บ้านแห่งนี้
อ๋อ
เขาว่ากันว่ามีผีสุดเฮี้ยนอยู่ในนี้จริงๆด้วยแหละ
แล้วมันผีอะไรล่ะ
ด้วยความว่าที่เนี่ยเป็นสวนสาธารณะที่มันเก่ามากๆตอนกลางคืนน่ะจริงๆเขาจะไม่เปิดให้คนเข้ามาหรอกนะเพราะว่าช่วงเนี้ยมีข่าวลือว่าที่เนี่ยเคยมีผู้หญิงผมยาวโดนจับตัวมาแล้วโดนกดน้ำตายตรงนี้เลย
โอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะเฮ้ย
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะชิกกี้หอมไม่ตายเถอะฉันไม่เชื่อหรอกนะรอบเนี้ย
เอ๊ะ
ก็นั่นนะสิไม่เห็นจะมีอะไรเลยด้วยอ่ะกลับบ้านเถอะฉันง่วงนอนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ฉันคิดว่าดูจริงที่สุดแล้วนะเขาเล่ากันว่าสวนสาธารณะเนี่ยในตอนกลางคืนบางทีจะเห็นผีผู้หญิงเดินผ่านไปผ่านมาด้วยและแถมยังเดินสะพานโค้งอีก
อ๋อเหรอผีหรือว่านักกายกรรมละเนี่ยโอ้ยเซ็ง
เฮ้
อ้าวลาฉันไม่ไหวแล้วอ่ะฉันขอไปนอนก่อนละกันนะพรุ่งนี้มีสอบด้วยอ่ะ
จริงด้วยสิคะพรุ่งนี้มีสอบนี่นา
ไปเราเสียเวลาชะมัดเลย
เฮ้ยทั้งสองคนเดี๋ยวก่อนสิเจ๋งมันคือเรื่องจริงนะนายเชื่อฉันใช่ไหมอะตรงนี้เลยตรงจุดที่ผู้หญิงโดนกดน้ำตายน่ะ
โอ้ยชิกกี้จากสองเรื่องที่นายพาฉันไปดูมาน่ะพวกนั้นเป็นเรื่องที่โดนกูขึ้นมาทั้งนั้นและไม่มีเรื่องจริงสักเรื่อง
เฮ้ยอะไรกันน่ะเจ๋งนายก็ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ก็จริงนี่นาชิกกี้สองเรื่องเป็นเรื่องที่กูขึ้นมาแล้วก็เข้าใจผิดกันทั้งนั้นเรื่องนี้ก็คงเป็นแบบเดียวกัน
มาเถอะนะชิกกี้ตัดใจเหรอพรุ่งนี้มีสอบนะรีบกลับไปนอนได้แล้ว
เฮ้ยก็อาจจะจริงอย่างที่นายว่าแฮะเจ๋งเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้แล้วกันพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า
โอ้นั่นสินะไปกันเถอะชิกกี้เรื่องพวกนี้ไม่จริงสักเรื่องหรอก
นี่ทนายยังไม่กลับนะสอบต่อไปก็คงเป็นนายนี่แหละที่โดนกดน้ำเนี่ย
เฮ้ยเอ็นเจโอเคโอเคเข้าใจแล้วเอาละไม่มีเรื่องจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าให้เชื่อคุณหัวหน้ายังไงเล่าทีหลังไปค้นหาข้อมูลให้ดีกว่านี้เลยนะเซ็งเลยเนี่ย
เฮ้ยฉันก็เหมือนกันเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาละพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า
กลับบ้าน นานานา นานา อืม นานานาอืมอืม นานานา นานา อืม